หาพระแบบนี้ที่ไหนครับ
อะยังไงนะ
พระแบบที่ว่านี่หาหาหาที่ไหนได้บ้างครับ
หาที่ไหนล่ะ ก็คงต้องมีอะนะในประเทศนี้ นะ
ที่ว่าพระสงฆ์ต้องมีศีลสาม
อ่าฮะ
สามแบบที่ว่านะครับผม
อ่าฮะ
มีเป็นเป็นยังไงครับ
เอ่อ ศีลสามกลุ่มเนี่ยสัมปันนศีลาเนี่ยผู้เจ้าจะตรัส เอ่อเอาหลักการก่อนนะ หลักการสัมปันนศีลาเนี่ยเป็นศีลที่บัญญัติเพื่อความเป็นอริยะ สมัยที่พระเจ้าบัญญัติมีแต่อริยบุคคลแย่ที่สุดก็เป็นโสดาบัน ดังนั้นศีลกลุ่มนี้ <coughs> จะบอกแต่ว่าภิกขุควรจะทำอะไรไม่มีอาบัติ ไม่มีการปรับอาบัติ นะ จะเป็นลักษณะว่าเช่นบอกภิกขุในธรรมวินัยนี้วางท่อนไม้และสัตราเสร็จแล้วถึงความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ นะภิกขุในธรรมวินัยนี้ละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทาน ถือเอาแต่ของที่เขาให้ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ละกรรมอันไม่ใช่พรหมจรรย์นะละคำพูดโกหกคำหยาบนะเพ้อเจ้อส่อเสียดนะภิกขุในธรรมวินัยนี้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งหนแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งภิกขุในธรรมวินัยนี้งดการรับเงินและทอง นะ เยอะมากเลยพระเจ้าก็บัญญัติ แล้ว ในศีลกลุ่มนี้ที่เยอะมากเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆคือ เรื่องเดรัจฉานวิชาพระเจ้าบัญญัติอยู่ในกลุ่มนี้ บอกภิกขุในธรรมวินัยนี้บอกสมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง พระเจ้าก็บรรยายไปการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสก การเป็นหมอปลุกเสกการรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์การบนบานศาลกล่าวการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีการทำการทำยันกันบ้านเรือนการทำพิธีปลูกเรือน นะ เยอะมากไล่ไป แล้วก็บอกว่าส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นะ ศีลลักษณะอย่างเนี้ยถูกเรียกว่าสัมปันนศีลา นะ พอศีลกลุ่มที่สองคือสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตา คือศีลที่บอกว่าปาราชิกมีสี่ข้อสังฆาทิเศษมีสิบสามนิสกีปาจิตตีมีสามสิบปาจิตตีมีเก้าสิบสองปาติเทสิยะสี่อธิกรณสมถะเจ็ดอย่างนี้ ศีลอันนี้บัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ การประพฤติปฏิบัติ อริยบุคคลจะเป็นผู้มีศีลมั่นคงและยั่งยืน นะ ศีลกลุ่มที่สามเรียกอาจาระโคจรสัมปันนา นะเหตุในการบัญญัตินะ เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนที่ยังไม่เลื่อมใส และให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้ว ดังนั้นและพระเจ้าบอกว่าศีลกลุ่มนี้นะที่มีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าข้อเนี่ย อริยบุคคลก็บกพร่องได้ เพราะไม่มี ผู้ใดกล่าวความอาภัพเพราะการบรรลุโลกุตตรธรรมด้วยเพราะการบกพร่องศีลกลุ่มนี้ นะนั้นบกพร่องศีลกลุ่มนี้ ไม่อาภัพต่อการบรรลุธรรม ยังเป็นอริยบุคคลได้แต่เป็นมารยาทนะ อ่าถ้าทำไม่ดีศาสนาก็จะอายุสั้นถ้าทำดี ผู้เจ้าบอกว่าสามารถละสังโยชน์ได้ถึงประมาณเจ็ดข้อนะอ่าเกื้อกูลต่อการละสังโยชน์ แต่ถ้าบกพร่องไม่ได้ปิดกั้นการบรรลุธรรม และก็บอกว่าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปยันพระอรหันต์ก็ยังบกพร่องศีลกลุ่มนี้ได้ เห็นนะ นี่ผู้เจ้าอนุโลมสุดๆแล้วนะนี่ ทั้งซึ่งจริงๆผู้เจ้าคือบอกแต่สัจจะความจริงไง ผู้เจ้าพูดไม่มีไม่จริงพูดเอาใจใครยกยอพอไม่มี ดังนั้นนี่คือสัจจะนะ นั้น น้ำหนักการบัญญัติก็ถูกวางไว้แล้ว อันนี้อริยะ ถ้าบกพร่องเนี่ยไม่ใช่อริยะ อันนี้อริยะจะมั่นคงยั่งยืน แต่ก็ยังบกพร่องได้ เพราะไปดูในพระสูตรหนึ่งที่พระเจ้าบอก โสดาบัน นะ ที่ความเป็นธรรมดาของโสดาบัน คืออาบัติใดที่ออกได้เนี่ย อริยบุคคลก็จะบกพร่องบ้าง แต่จะรีบแก้ไข ใช่ไหมเนี่ย ปาติโมกข์เนี่ย มีแก้ไขไม่ได้อยู่แค่สี่ข้อ ที่เหลือแก้ได้หมดเลย นะออกจากอาบัติได้หมดเลย นะ พระเจ้าจึงใช้คำว่าเป็นผู้มีศีลมั่นคงและยั่งยืนไม่ไม่ใช่บอกว่าผิดข้อเดียวก็ไม่ได้ อ่าอย่างนี้ ส่วนอาจารย์โคจรสัมปนาก็ ช่วยกันรักษาดำรงไว้ เพื่อ ความตั้งมั่นพระสัทธรรมให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะอืมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวประมาณนี้
หาพระแบบนี้ที่ไหนครับ
อะยังไงนะ
พระแบบที่ว่านี่หาที่หาหาที่ไหนได้บ้างครับ
หาที่ไหนล่ะ ก็คงต้องมีอะนะในประเทศนี้ นะ
เพราะว่าถ้าถ้าโยมรู้อย่างนี้หมดนี่ผมจะว่าอยู่บ้านดีกว่า
อ่า
เพราะว่าไปที่ไหนก็คงหาหาอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม
อ่า อ่า
เพราะว่าที่ที่ถ้าอย่างนั้นมานี่คือแทบมองไปแล้วนี่ ก็ก็ก็ยากอยู่นะครับผมว่าครับ
คือการมีมีสงฆ์ที่ดีแต่น้อยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรไง ไม่เป็นไร นะ อ่าเพราะนั้นเราเราหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนานๆไปทีได้ นะซึ่งพระเจ้าบอกภิกขุที่ดีเนี่ยแม้จะต้องเดินทางไกลถึงกับพกเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ควรไป นะ เพราะนั้นระยะทางไม่ใช่ปัญหา นะ แล้วเราจัดสรรเวลาไปเยี่ยมเยียนภิกขุ นะไม่ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุเป็นเวลาเช่นเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองเดือนครั้งสามเดือนตามวงรอบของเราก็ได้ นะอย่างนี้ นั้นเราไม่มีโอกาสใส่บาตรทุกวันไม่ใช่ปัญหา นะ อ่าเพราะคนไม่มีโอกาสใส่บาตรทุกวันก็ต้องเยอะ <coughs> นะ รักษาศีลมีอานิสงส์มากกว่าใส่บาตรมหาศาล เจริญเมตตาช่วงเวลาสูดดมของหอมมีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลห้า มีองค์ธรรมที่มาชดเชยเรื่องพวกนี้มากมายและเป้าหมายคือบรรลุธรรม ใช่ไหม ใส่บาตรให้ทานศีลก็ยังบกพร่องได้สมาธิก็ยังไม่ได้ ใช่ไหม นั้นขึ้นมาทำสมาธิ มันก็ดีขึ้นอานิสงส์มากขึ้น ขนาดรักษาศีลเนี่ยอานิสงส์มากกว่าให้ทานกับพระพุทธเจ้าอีก ตามลำดับที่พระเจ้าวางไว้ดังนั้นเราไม่ต้องกังวล นะ แต่ถ้าเรารู้ว่าอ่ะนี่ภิกขุดีนะ นะเราดำรงไว้ซึ่งกัลยาณวัตรการทำบุญตักบาตรก็ดีเป็นการรักษาวัตตละของพระเจ้าไว้ นะอ่าอย่างนี้